สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ข้อแตกต่างความแรงนะครับ เครื่อง อีซู หนึ่งจุดเก้า กับเครื่อง สองพัน All New สามพัน แล้วก็ V สามพัน Vigo ดี ดี ที ไอ Revo นะครับ เครื่องตัวไหนแรงกว่ากัน <laughs> บางคนบางคนบางท่านครับไม่ไม่กล้าตอบนะครับ เดี๋ยวก็มาผมก็จะมา เอ่อความแรงนะครับ ความแรงพูดถึงความแรงเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ก่อน เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เอกลักษณ์ของในตัวมันเลยนะ นะครับ ใครจะแรงกว่ากันอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแบบชิวๆนะครับ เอกลักษณ์ของเครื่อง อีซูซู หนึ่งจุดเก้า เนี่ย จะมีแรงม้าแรงบิด อ่ะ ที่อยู่กลางๆนะครับเหมือนมันมันเลยมันได้เปรียบเรื่องแรงม้าแรงบิดที่มันอยู่กลางๆ และสามารถสร้างรอบเปิดรอบอะไรได้นะครับ แต่กลับกันกับพวกเครื่อง สามพัน เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ มันกลับกันนะครับ เครื่องแรงเอบล็อกใหญ่จะมีแรงม้าแรงบิดที่ต้นๆแต่ปลายหายปลายแผ่วนะครับ ฉะนั้น <coughs> นะครับ แรงม้าแรงบิดต้นๆเนี่ยค่าสึกหรอมันจะเยอะมาก ที่แต่ก่อนที่ผมซ่อมเกียร์นะมีแต่พวกของ สองพันห้าร้อย สามพัน นั่นเลยนะครับ เพราะว่ามันข้อเสียของมันมันคือแรงม้าแรงบิดมัน เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ได้ไล่เหล็กอยู่ ไล่เด็กอยู่มันเสียงดัง นะครับ ก็แรงม้าแรงบิดมันสูงทำให้เกียร์แตกเกียร์อะไร นะครับ เกียร์แตกเฟืองท้ายแตกอะไรเยอะแยะหมดนะครับแรงม้าแรงบิดมันสูงข้อเสียของมัน แต่นี้ข้อเสียของ สองพันห้าร้อย สามพัน เนี่ยมันต้นมันหนักนะครับ แต่ปลายมันแผ่ว นะครับ ปลายนี่หายเพราะว่าเป็นเครื่องบล็อกใหญ่นะครับ ถ้าเอาไปทดเฟืองท้ายทดอะไรแล้วเนี่ยมันก็ได้หนักต้นๆนะครับ แต่กลับกันกับอี หนึ่งจุดเก้านะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า มันจะไปมันเป็นลูกสูบเล็ก torque มันจะอยู่ปลายๆแล้วหนึ่งเลยเราสามารถเปิดรอบได้สบายๆ ห้าพัน ห้าพัน รอบ แต่ก็ใช้ชีวิตจริงมันก็ถ้าลงพื้นแล้ว มันมันก็ปั่นไม่ถึงหรอกครับแต่แค่เปิดรอบได้เฉยๆก็ต้องรู้ว่าเปิดรอบไปทำไมด้วยมันก็หลายอย่างครับเปิดรอบเพื่อปั่นเทอร์โบเปิดรอบเพื่อสร้างรอบให้มัน เสถียรมันต้องดูด้วยครับว่าเปิดรอบไปทำไม ไม่ <laughs> ใช่อยู่ดีๆจะเปิดเปิดรอบมั่วไม่ได้นะครับ นะครับแต่ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยมันก็สบายอยู่แล้วนะครับถ้าถ้ากลับกันกับพวก เครื่อง สามพัน สองพันห้าร้อย ถามว่าใครแรงกว่ากันเหรอ สองพันห้าร้อย กับ สามพัน กับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยความแรง เคยลองแล้วนะ ขึ้นไดโน่เนี่ยมันก็น่ากลัวอยู่นะต้นๆมันน่ากลัวนะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย สามพันอ่ะมันมัน torque มันดีแต่ปลายๆเนี่ยมันแผ่ว ที่ผมบอกไปอ่ะ torque มันเยอะมากนะครับแต่ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยมันได้เปรียบช่วงปลายครับนะ ช่วงปลาย ถ้า หนึ่งจุดเก้า นะฟังผมดีๆถ้า remap ไล่เฟืองท้ายไอ้ remap แก้วาล์ว ไล่เฟืองท้าย นะครับใส่หัวฉีด ไม่ต้องไปยุ่งกับเครื่องเลยนะแล้วไล่เฟืองท้ายให้ระยะ ที่ไล่น่ะคือให้ไล่ไล่ให้ได้ระยะมันสั้นๆสมมุติว่าเราอยากขับแข่งกับ สองพันห้าร้อย ใช่ไหม แล้วก็ step ไล่เฟืองท้ายไปเลย step สั้นๆไม่ต้องไปแค่ยาวสมมุติว่าเฟืองท้ายเดิมไอ้หนึ่งตัวเตี้ยนะ สามจุดห้า เราเราไปไล่ให้มันหารอบเจอแล้วก็ อะไรนะ หารอบแพรผมผมไล่แรงบิดมาหาแรงม้าไงอันนี้สมมุติว่าเราไปจูน เพิ่มอะไรประมาณสามร้อยกว่าแรงม้าใช่ไหม แล้วเราก็มาดูตอนนี้มันได้ระยะเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วเราก็เอาเฟืองท้ายมาคำนวณให้มันได้ระยะสั้นๆสมมุติว่า เราขับเอ่อขับอยู่ที่สองร้อย ใช้เวลาเฟืองท้ายเดิมนะสองร้อยใช้เวลาระยะประมาณโลครึ่งสองร้อยจมไมล์ แต่ถ้าไล่เฟืองท้ายไปแล้วเนี่ย คือระยะมันก็จะไวขึ้น รอบยาวขึ้น นะครับ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยโลกของมันคือมันถ้าว่ามันหารอบรอบเจอ อะไรเจอนะแม่งมาหมดเลยนะครับ ก็ความแรงเหรอ หนึ่งจุดเก้า ถ้าสาม สองพันห้า มันต้องทำมาเยอะอะที่ผมบอกอะนะเพราะว่ามันแผ่วปลาย แต่ หนึ่งจุดเก้า remap นะฟังดีๆก็ได้ครับฟังดีๆ <laughs> นะครับอันนี้เรื่องจริง ก็ remap แก้วาล์ว ไล่เฟืองท้ายมีสาม step เนี่ยนะ ก็ ถือว่าแรงพอสมควรแล้วนะแป๊บเดียวนะ เพราะว่ามันได้ปลายครับ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยมันได้ปลายมันเดินมันเดินปลายยาว มันไม่แผ่วมันไม่หาย แต่ถ้าว่าเปรียบเทียบกับพวก สองพันห้าร้อย สามพัน แล้วเนี่ยมันก็ เอ่อจะหมดปลายปลายหมดเพราะว่าเครื่องมันใหญ่ torque มันอยู่ต้นไงแต่เนี้ยมันข้อดีของมันมัน torque มันอยู่ปลาย ปลายปลายปลายอ่ะโหแรงม้าแรงบิดมาหมดเลยโอ้สุดยอดนะเครื่องมันอ่ะนะครับแล้วมันก็มีรางนะครับเอกลักษณ์ของมันราง รางข้างบน รางใหญ่ยางชดเชย แล้วก็ปั๊มปั๊มมันอยู่ตรงนู้นปั๊มดีเซลนะมันอยู่ตรงนู้น มันเป็นปั๊มที่หมุนทวน เพื่อป้องกันให้การตีกลับ ของแรงดันของปั๊มนะ ครับปกติมันจะหมุนตามรอบเครื่องใช่ไหม ตอนนี้เราก็ไปเขาวิศวะก็ไล่ ให้มันหมุนทวนเวลาคือเวลารอบปั่นคือปั่นไปเลยไม่ต้องมาตีกลับได้นะครับประมาณนี้เอกลักษณ์ของมัน แล้วก็ข้อ <coughs> ข้อเหวี่ยงมันก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ข้อเหวี่ยงระยะสั้น ในคู่มือก็บอกอยู่นะครับระยะช่วงชักช่วงอะไรมันก็ได้เปรียบเยอะครับเครื่องเป็นเครื่องรอบที่ว่ารอบรอบจัดนะครับ ถ้าได้มาคือมาเลยนะครับมาคือมาเลยปื๊ดแค่ยาวๆเลยครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยต้องไล่เฟืองท้ายก่อน นะครับ ถ้าไม่ไล่มันก็อย่าท่วมควรท่วมแน่นอนนะครับ เมื่อก่อนนี่ผมก็ก็ remap อะไรนะมาหมดนะ นะครับ remap ทำ remap แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำ อ่ามารู้ลูกละเออมันก็จุดจบของมันก็คือไล่เฟืองท้าย หนึ่งจุดเก้า ใช้เวลาระยะสั้นๆ สองพันห้าร้อย สามพัน ทำมาไม่ดีก็สวนสบายครับนะ ก็สรุปแล้วก็ เอ่อก็ประมาณนี้ก็ หนึ่งจุดเก้า ก็ ความแรงก็ไม่ได้แพ้เลย เผลอๆแรงกว่าด้วยไวอ่ะ มันเดินดีครับมันแรงมันไม่ได้ว่าแรงอย่างนั้นนะมันไวอ่ะครับมันเดินดีปลายมันเดินดี นะครับเอกลักษณ์ของมันเลยมันมันอยู่ในตัวของมันอะนะครับมันอยู่ตัวของมัน เพราะว่าเชื้อเพลิงมันหมดหรอครับลูกสูบมันเล็กนะครับ ลูกสูบมันเล็กห้องเผาไฟห้องห้องเผาไหม้มันลึกนะครับ ลูกสูบมันเล็กแต่นี้เราเวลาเราเหยียบไปเนี่ยมัน เอ่อ มันสามารถ ทำให้ รอบมันยาวขึ้นนะครับที่วิศวะเขาออกแบบมานะ แต่ถ้าลูกสูบใหญ่มันก็ torque มันจะ torque มันจะอยู่ได้ช่วงต้นๆแต่ปลายๆเนี่ยมันจะหายหมดเลย นะครับ ก็ความแรง ก็อยู่ที่ คนปรับจูน แต่ว่า ถ้าว่าที่ทำตามผมอะนะ สบายๆแน่นอนนะครับเรื่อง หนึ่งจุดเก้า ก็ จี๊ดจ๊าดเหมือนกันครับ <laughs> เอาเรื่องครับเอาเรื่อง หรือว่าแรงพอๆกับ สองพันห้าร้อย สามพัน เลยครับ นะครับเพราะว่าที่ผมบอกอ่ะมัน torque มันอยู่ปลาย มันข้อได้เปรียบของมันเลยนะเอกลักษณ์ของมันเลยปลายๆเลยแรงม้าแรงบิดมายามาช่วงปลายๆ แต่ไอ้พวก สองพันห้าร้อย สามพัน นะครับ สองพันแปดร้อย สองพันสี่ร้อย อะไรพวกเนี้ยรูวงรีโวเนี่ย ก็มันจะมาพวกต้นๆปลายๆมันจะหาย ขึ้นเขาดีอะไรประมาณนี้ไอ้ หนึ่งจุดเก้า ก็มีแค่แค่เดียวครับ remap แก้วาล์วไล่เฟืองท้าย นะครับ ก็ แรงอะแรงแบบหยาบๆเลยนะแรงชิบหาย <laughs> นะครับจริงๆ เปิดมัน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 มาแบบต่อเนื่องมันมาแบบต่อเนื่องนะครับ มันมาแบบต่อเนื่อง นะครับ ก็แรงครับแรง หนึ่งจุดเก้า นี่แรง เผลอๆถ้าว่า <coughs> ทำช่วง สองพันห้าร้อย สามพัน ทำมาไม่ดีนี่ก็ สวนสบายอยู่แล้ว เพราะว่าที่ผมบอกอะนะ สวนสบายอยู่แล้ว เพราะว่า torque มันอยู่ปลาย มันไม่หมด นะครับ มันมาต่อเนื่อง นะครับ มันมาอย่างต่อเนื่อง แต่คำเตือนนะ ต้องไล่เฟืองท้ายก่อน ถ้าไม่ไล่อะมันก็แพ้เขาอยู่แล้ว เพราะว่าผม เพราะว่าที่ไล่เฟืองท้ายให้มันระยะมันสั้นสั้นลง ระยะและรอบเครื่องได้ยาวไป ยาวขึ้นครับ ที่ไล่เฟืองท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ เท่าประสบการณ์และการอยู่กับเครื่องมานานนะครับ ประมาณนี้ ส่วนมากผมจะไล่เฟืองท้ายนะ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยนะ ไล่ไปหลายคันแล้วแหละ ก็ไล่แรงบิดไปหาแรงม้าให้ช่วงระยะสั้นๆ ไม่ต้องไปเค้นคันเร่ง ก็คือแบบใครมาดันนี่คือแบบ เอ่อ สมมุติว่า สองพันห้าร้อย สามพัน มาดันนี่ก็คือแช่ยาวๆครับ เอ่อ ปลดแค่เกียร์เดียวนะ ปลดแค่เกียร์เดียวนี่คือหายเลย ปื๊ด ดึงยาวๆเลยครับ นะครับ ดึงยาวๆเลย กวาดยาวๆได้ยาวๆเลยครับ นะ หนึ่งจุดเก้า นะ แต่ส่วนมากเขาจะโทมโทมโทมแต่เครื่อง แต่ไม่ดูเลยว่าแรงม้าแรงบิดอยู่ตรงไหน เครื่อง หนึ่งจุดเก้า อ่ะ <laughs> เอาไปแข่งกับใครก็แพ้ครับ นะครับ เอาไปแข่งกับใครก็แพ้ ผมกล้าล้านเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าว่าไม่ไล่เฟืองท้ายนี่แม่งระยะโคตรยาวเลยนะครับ ถ้าไม่ไล่เฟืองท้ายเนี่ยนะ ครับ ถ้าทำเปลี่ยนเทอร์โบ remap หรือว่าเดิมๆก็เปลี่ยนได้ remap แก้วาล์วเปลี่ยน หรือว่าเดิมๆโรงงานก็มาเปลี่ยนเฟืองท้ายได้ก็วิ่งดีนะครับ ระยะจากหนึ่งโลมันก็จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยเมตร สี่ร้อยเมตรอะไรประมาณนี้จมใหม่ ใช้เวลาระยะสั้นๆ แล้วใครจะตามทันล่ะ <laughs> นะแล้วใครจะตามทัน แล้วก็เครื่องมันมีเอกลักษณ์ของมัน มันคือปลายมันเดิน ปลายมันไม่หมดนะครับ ปลายมันไม่หมด ปลายมันเดิน ถ้าว่าลดทดแรงบิดได้นี่คือแรงบิด เอ้ยคืออัตราทด แรง บิดไปหาแรงม้า นะครับ ช่วงสั้นๆนะครับ คือแบบฉีกขาดแน่นอนครับ ฉีกขาดแน่นอน ไม่ใช่ไปโซมแต่เครื่องแต่เครื่องมันไม่ใช่ครับ มันต้องดูอัตราทดด้วย ถ้าไม่ อัตราทด ที่ผมบอกกันแหละ ผมก็จูน ผมก็ remap มานะ ผมก็ทำเรียนพวกนี้ก็ก็เรียนมาครับ ทำทั้งทงท้ายราง โซมแต่เครื่องแต่เครื่อง สามสี่ร้อยแรงม้า ไปไม่เป็นหรอกครับ ถ้าไม่ไล่เฟืองท้าย นะครับ ไปไม่เป็นแน่นอน เพราะว่าเป็นเครื่องมันเป็นเครื่องที่ผมบอกกันแหละ torque มันไม่ได้อยู่ต้น มันอยู่ปลาย เพราะว่าเราทดให้ ให้มันเดินต้นก่อน นะ พอเดินต้นปุ๊บ ปลายแม่งมาเลย มาแม่งหมดอ่ะตอนเนี้ย จริง นะครับ ว่าไล่ไปหลายคันละ สองร้อยเกือบ ว่าไม่ใช่สองร้อยเดสามร้อยกว่าคันแล้วครับ นะ ไม่รู้ไปอยู่ไหน <laughs> นะครับประมาณนี้แรงแน่นอนนะครับ ท่านใดสนใจก็ โทรมาหาได้นะครับ นะครับ ท่านใดที่มีปัญหา remap แม่แม่รอรอบแน่นอน หนึ่งจุดเก้า เพราะว่าที่ผมบอกอะต้น torque ไอแรงม้าแรงบิดมันมันไม่อยู่ต้นมันไม่ใช่เหมือนเพื่อนสองพันห้า สองพันห้า remap มันก็เดินดีแต่ว่าปลายแผ่ว แต่ หนึ่งจุดเก้า remap แก้วาล์ว remap อะไรมามันก็อย่า บางคันก็เดินดีต้นปลายไม่เดินนะครับมันอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าจะอยากให้เดินทั้งต้นทั้งปลายเนี่ยมันต้องไล่เฟืองนะครับยังไงก็ต้องไล่อะถ้าไม่ไล่ก็แพ้เอาไปแข่งกับใครก็แพ้ <laughs> นะเอาไปซิ่งก็แพ้นะครับ นะครับโทมโทมไปเถอะโทมแต่แรงม้าผมก็เคยมาแล้วนะครับเคยทำเคยอะไรมาแล้วถ้าให้เขาอื่นทำก็หลักหลักแสนนะครับ นะหลักแสนแน่นอนไม่ต้องพูดถึงหลักหมื่นนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับทดแรงบิดไปหาแรงม้าทดเฟืองอะไปหาแรงบิดแรงม้ามันก็มาหมดเลยหนึ่งจุดสำหรับเอกลักษณ์คือ หนึ่งจุดเก้า นะ เออสรุปแล้วก็ ความแรงก็ที่พูดไปนะครับก็อยู่ที่ เครื่องก็มันมีเอกลักษณ์มันมีอยู่ที่เครื่องมัน หนึ่งจุดเก้า มันมีมีเอกลักษณ์ของมัน นะครับเอกลักษณ์ของมันแล้วก็ มันไม่หมดง่ายมันปลายมันเดินแต่ต้นมันเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ออกเกียร์สองดับอะ <laughs> แรงบิดมันไม่ค่อยมี นะครับ มันไม่เหมือนพวกสองพันห้า สองพันห้ามันเสียมันเสียปลายแต่เราได้ต้นก็ดูเอาใครจะแรงกว่ากัน <laughs> ปลายเดินอะอ่ะแค่ง่ายๆเลยปลายเดิน นะครับแต่ถ้าถ้าถ้าต้องไล่เฟืองท้ายถ้าไม่ไล่ก็ที่ผมบอกกันแหละนะครับประมาณนี้ ก็ หนึ่งจุดเก้า ก็แรงเอาใช้ย่อยเหมือนกันนะครับแรงใช้ย่อยเลยแหละนะครับพอๆกันอะอ่ะพอๆกัน <laughs> แต่ก็อย่าลองกันลองได้นะครับ <laughs> ลองได้ลองได้ นะผมไล่ก็ไล่เฟืองอยู่แล้วก็ทำแต่ก่อนนี่ก็ทำเครื่องก็อย่ากลับมาจูนเดี๋ยวก็อย่ากลับมาจูนอาจจะนะ อาจจะกลับมาจูนใหม่อีกครั้งเพราะว่าต้องซื้ออุปกรณ์จูนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หลายอย่างครับต้องเริ่มต้นใหม่ แต่ก่อนนี้ก็ทำอยู่แต่เดี๋ยวนี้อาจจะอาจจะนะครับ ให้ <coughs> ถ้าท่านใดที่ว่าทำเฟืองท้ายมาแล้วก็ เออที่ท่านใดที่ทำจูนหรือว่า remap กล่องอะไรกล่องพ่วงมาแล้วก็มาไล่แค่เฟืองท้ายครับที่ผมบอกกันนะให้มันต้นมันต้นเดิน ปลายเดินหนัก ปลายเดินหนักแน่นอนนะครับไม่มีหมดแน่นอนนะครับ ระยะสั้นๆที่ผมบอกอะใครมาจี้ตูดนี่คือถอนเกียร์เดียวเกียร์ห้าคือไปเลยปื๊ดเลยนะครับ ปกติเนี่ย หนึ่งจุดเก้า เนี่ยจะรอรอบ จะแล้วก็ไป remap ถ้าเรา remap มาก็ มันต้นมันเดินต้นเดินดีแต่ปลายมันไม่เดิน <laughs> ปลายตื้อระยะสั้นระยะยาวด้วยไม่ใช่ระยะสั้น ระยะสั้นนี่หมายถึงว่าถ้าไล่มาแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ห้าร้อยเมตรก็อยู่ที่สองร้อย สองร้อยบวกแน่นอนภายภายในไม่กี่ เอ่อไม่กี่วินาทีนะครับ ถึงแน่นอนนะครับ แล้วใครจะตามทันแค่นั้นอ่ะ <laughs> ก็ ก็คิดดูว่า สามพัน มันปลายมันไม่เดิน สองพันห้าร้อย ก็ปลายไม่เดิน สองพันแปดร้อย สองพันสี่ร้อย ปลายมันก็ไม่เดิน มันหมดไวนะครับ มันหมดไว แต่ หนึ่งจุดเก้า มันเอกลักษณ์ของมันเลย ที่ผมบอกอะทั้งปั๊มหมุนทวน ทั้งราง ทั้งหัวฉีด ก็เอกลักษณ์ของในเครื่องในตัวของมัน พระเอกของมันนะครับ ในตัวเครื่องของมัน ก็ประมาณนี้ ก็สนใจไล่เฟืองท้ายก็ ศูนย์เก้าสาม นะครับ อันนี้ผมไม่ได้โฆษณาว่าอยากเปลี่ยนให้ใครนะ <laughs> ถ้าใครไม่เปลี่ยนก็ ประมาณนั้นอะที่ผมบอกกันแหละ ไม่เปลี่ยนมันก็ระยะยาวแล้วก็สิ้นเปลือง แล้วก็ รอรอรอบแน่นอนถ้าไม่เปลี่ยนนะครับ อย่างออโต้เนี่ยไปเห็น โอ้โห ไปทำเครื่องไปทำอะไรมา แม่งเกียร์ไม่เปลี่ยนเลยนะครับ มันต้องเปลี่ยนเฟืองท้ายแล้วก็ไปทำเครื่องเต็มที่เลยครับ นะครับบาง <coughs> บางคันก็ต้องทำถึงแสนอะเพราะว่าแรงบิดมัน มันเยอะ นะครับเกียร์มันเปลี่ยนช้าอะไรประมาณนี้ ถ้าอยากให้ปิดปาดปิดปาดก็ เปลี่ยนเฟืองท้าย remap ออโต้นะโหสบายครับโคตรมันอะบอกเลยครับโคตรมัน ก็ประมาณนี้ผมไม่ได้มาให้ เอ่อ บังคับไม่ใครเปลี่ยนนะแต่มันเป็นอย่างที่ผมพูดนั่นแหละนะครับ <laughs> นะครับ ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดแชร์สนใจก็ไล่เฟืองท้ายก็ราคาถูกๆ ก็ สี่พัน turn รับประกันสามเดือน ถ้าไม่ turn ห้าพันห้าร้อย นะครับ ก็ turn เฉพาะเนี่ยสองอย่างเนี่ยนะ เดี๋ยวแกะออกมาตั้งค่าแล้วนั่ง ทำเนียนๆนะครับ เนียนๆเลย ก็อย่าประมาณนี้ก็สนใจ ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ อะไรวะ ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ก็ประมาณนี้ครับ ไล่เฟืองท้าย ก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมขึ้นมาครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ